โอ้สบายดีพี่น้องสบายดีนี่กำลังแต่งกินพี่น้องตอนนี้เหาสองโมงปลายแล้วเนาะสองโมงปลายแล้วโอ้ตอนค่ำนี่สองโมงปลายแล้วตอนกลางคืนเนาะเมื่อกี้ไปยิงอ่าไปโลปลาสามคนไปคนละทางแล้วบัดนี้คนหนึ่งหลงทางเนาะพี่น้องโอ้หาตั้งแต่เวลาแปดโมงกลางคืนจนฮอดสองโมงยังบ่ได้กินข้าวเดี๋ยวนี้กำลังแต่งกินนี่ยังบ่สู้เทื่อนี่ผู้นี้แหละหายไปน่ะสองคนเฮาเป็นผู้ซ้อหาน่ะโอ้ยังบ่ได้กินข้าวเด้อตอนนี้ไก่สิอันนั้นแล้วไก่สิฮอดตอนเช้าแล้วมื้อนี้
มือก็บูอื้อก็บูนี่เนาะ
โอ้คอก็อ่าฟังบ่รู้เสียงน่ะเจ็บคอหมดห้องแห้งแท้แห้งว่าไปคนละทางโทรศัพท์ก็บ่มีสัญญาณโทรหากันก็บ่ได้โอ้ยเฮ้ยๆๆๆเนาะบ่ได้กินข้าวเทื่อเด้อ